สวัสดีนะครับคนดูทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีอนุบาลลูกห่าน แรกเกิดนะครับเพราะว่าวันนี้ ห่านสามตัวนี้ออกมาก่อนและยังเหลือไข่อีกประมาณสี่ห้าฟอง สิ่งแรกที่ควรทำนะครับคือเตรียมน้ำให้เขา แล้วก็ไฟกบ อ่า แล้วก็ตอนนี้สถานการณ์คือฝนมันตกครับผมก็เลยเอาเขามากบไว้เพื่อ ให้ได้รักษาอุณหภูมิเหมือนตอนอยู่ในไข่ตอนที่แม่เขาฟักไว้นะครับ อ่า แต่อย่างแรกก็คือห่านทุกตัวที่ออกมาหรือว่าสัตว์ปีกทุกชนิดนะครับออกมาคือเขาจะกิน น้ำไม่เป็น เราควรจะทำแบบว่า สอนเขาตั้งแต่แรกคือการที่เอาปากนะครับแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำ ให้เขารู้ว่าเออนี่คือน้ำนะเพราะว่าสัตว์ปีกทุกชนิดคือแม่แม่เขาจะเป็นตัวสอนเราก็ต้องเป็นตัวสอนเหมือนแม่เขานะครับอ่าโอเคครับขอบคุณครับ